ถึงแล้วอู้ ไปยังคือดินแห้งเลย ครับนั่นรุดจอย ก็สวัสดีครับยามเช้าครับ กับมื้อนี้มาลงซี่นะครับ มื้อนี้ก็มายามมองเนี่ยครับพี่น้อง ก็สิมานบ่ครับมื้อนี้อากาศก็ เปลี่ยนแปลงครับฟ้ามืดครึ้ม อากาศก็ ทรงเย็นๆอย่างน้อยครับขี่รถมาก อากาศหนาว ฝนสิตกแล้วนี่ครับอากาศนี่ครับก็ นี่ก็มายามมองครับอยู่ซี่ อากาศใส่มองห่างอยู่ครับประมาณ7มอง7เส้นเลยครับพี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันครับมาเบิ่งน้ำกันว่าสิมานบ่ เป็นน้ำมือนี่คือจังมันต่างๆครับคือจังฟองครับ ถุงมือบ่เป็นบ่แม่นจังซี่หรอกครับอากาศเปลี่ยนแปลงครับน้ำ ก็ต้องสิ ฟองๆอย่างใดเนาะครับ นี่ก็มอง7เส้นครับพี่น้อง โอ้นี่ครับเริ่มแรกก็เห็นเลยครับพี่น้อง นี่แต่เศร้าจักน้อยครับ นี่ครับพี่น้อง ไปแล้ว ปลาเก่งปลา ซี่ครับปลาเก่งนะครับ ปลาเก่ง ปลาเก่งกับไตรจะแก้เนี่ยนี่ มื้อนี้สิปลดไว้พร้อมเลยนะครับ ใส่เวลาจักน้อยเด้อคันปลดจังซี่ครับ ปลาเก่งครับปลาซีมเอิ้นว่าปลา สามมุมนี่ครับ โอ้ครับวันนี้ก็ถึกอีกแล้วนี่ นี่ครับพี่น้อง เห็นอีกแล้ว โอ้หมองนี่ก็ถึกติดกันเลยครับ นี่ ปลาเก่งนี่แหละครับ ปลาเก่งมองห่างก็งามๆอยู่ครับ ครับ ปลาเก้ง กันถึกแล้วมันเกี่ยวครับมันซ่า ใส่เวลาจักน้อยแล้วครับ ต้องปลดมองอีก เอา ปลายังบ่อนใหญ่แต่เนาะ โอ้ มันนี่ก็ถือตัวนี้ครับ นี่มันนี่ก็ถือครับ โอ้ มันนี่ก็ถือ ก็คือมันติดกันดีครับ นี่ ก็ปากกาครับพี่น้อง ปากกากับไตรกระเอกเด้อบางพูนไตรกระเอก นี่ ปากกามันสีดำๆจังซี่ครับพี่น้อง ตัวงามๆครับ ปลากา ภาษาไทยภาษากลางเขาเอิ่นหยังเนาะปลาหยังนั่น ปลากาคือกันบ่ครับ ปลากาครับ ปลากาไตรกระเอก โอ้ ตรองคลังแล้ว มาเบิ่งหัวนี่สิได้จักโตเนาะมื้อ เป็นหัวแรกครับ โอ้เนี่ย โอ้ เอาอีกแล้วตัวนี้ถึกอีกแล้วโอ้ มื้อนี้มาใส่คางครับ แล้วคางฟังครับ ใส่น้ำ คางฟังนี่ก็เลยมันถึกดีนะครับ ปลาเก้งพุ่น ทางพุ่นก็มีอีกครับเห็นขาวๆอยู่ ปลาเก้ง นี่ครับ ไตรจะเก้ง ปลาเก้งกับถ้าไตรจะเก้งเด้อ โอ้อันนี้ปลาอย่างเนาะ โอ้อันนี้ก็สงสัยจะ เป็นปลาสูตรเลยครับ นี่คือปลาสูตรไตรกระมันครับ ปลาสูตรก็ คือไตรกระมันเด้อ ปลาสูตรปลาสูตรครับ มาเบิ่งครับปลาสูตร พี่น้องฮู้บ่คืออาจสิฮู้อยู่เนาะปลาสูตรนี่ ครับ ปลาสูตร ไตรกระมันเด้อภาษาเขมรเอิ้นปลาไตรกระมัน กระมันมันมีจุด มันมีจุดดำอยู่กลางครับ ปลาสูตรครับ สองข้าง ปลาสูตร หลุนเบิ่งอีก มันถึงแต่เราฟังครับ มาแต่พี่คืออยู่ห่าง มืดละบ่ มาคะแนนแต่ก็มันเคย នៅរកខាងបាទដាក់រកខាងត្រូវត្រីកមិន ត្រីចកេងครับ ហើយ มาตั้งพี่มาเห็นมืดแล้วบ่ โอ้หุ่นเห็นอยู่ครับข้างหน้าก็เห็นอีกอยู่ มองนี่ห่างจักน้อยครับ ถึงห่าง ใบใหม่มันล้นครับหนู ติดมองครับ และคือก็รุ่ย ใบไม้ ก็ภาษาเขมรก็ว่าสละเชอเด้อ โอ้ ปลาเก่งปลาเก่ง ปลาเก่งตัวนี้ก็ตัวงามๆเด้อนี่ครับตัวนี้ใหญ่ครับ นี่ครับโอ้ เกี่ยวครับ ปลาเก่ง นี่ไตรจะแกงเนื้อ อ่อนๆนะ ปลาเก่งตัวงามๆ อุ้ยเลย มือนี้ฟ้ามืดครับ อากาศเปลี่ยนแปลงฟ้ามืด อากาศก็ทรงที่เย็นๆจักหน่อยอยู่ของเช้าครับ ขี่รถมาอยู่อากาศเย็นโอ้ ได้หลายโต้ตัวพี่น้อง ได้หลายโต้แล้วตัวนี้พอตุ่มแล้ว แล้วเช้าแล้ว โอ้มันดิ้นเนี่ย เสียงมันดิ้นปวดปาดปาดอยู่ในเหือครับ มืดแล้วไป ครับ มาถึงพี่ก็ออกห่างจากฝั่งแล้วครับ กระทงป้ากระทงห่างๆครับ ขึ้นรถแล้วกัน อยู่ใส่คางฝั่งนี่ก็สิถึกดีครับ แต่ว่าไม่ร้ายครับพี่น้อง บ่ใครกล้าใส่ปานใดหรอก กันใส่ก็ต้องเลือกหามองใดมันสิบ่ใครมีไม้ครับ โอ้ เห็นที่พูดครับสองโตอีกแล้วครับ พุ่นสองโตป้ายังโน่นนี่ที่นึงครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง สองตัวติดกันคือนี่ ครับ โอ้ปลาตองครับพี่น้อง นี่ก็คือปลาตอง ไปปลาตองสองตัวแล้วครับ นี่ครับ ปลาตองปลาตอง ไตรสลัดเด้อ บ้านไตรสลัดเฮ้ยปีตู ปลาตองตัวใหญ่ตัวนี้ แต่ฉีกเอาคือว่านี่นะครับ ขาดไปแล้ว ครับปลาตอง อีกตัวนึงนะครับ อีกตัวนึงเนี่ยปลาตองคือกันเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาเป็นคู่ หมดโอ้ยโน่เจ้าติดบ่ ครับโอ้ ถึงแล้วโอ้ ไปยังคือดินแห้งเลย โอ้นั่น น้ำกระจายเลยครับ นั่น หยุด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  ครับนั่นรุดจอยโอ้ดีตัวครับ มาลุดตึงเหือครับพี่น้อง โอ้ ปากกาครับพี่น้อง ปากกาไตรกเอกเด้อ ไตรกเอก อันให้มาตู้ครับ ดินคักปากกาครับปากกาปลานกเขาเนี่ยดินแห้งครับพี่น้อง มันถึกมองที่โอ้ ครับ ดิน ปวดภาค ดิ้งไปดีกับมองบ่ดีก็ขาดไปเลยเลยครับพี่น้อง นั่น อยู่ทางใต้บ่ฮู้ครับนี่ ตองกายตัวใหญ่ครับ คิดว่าจะบ่ถึกครับ นี่ก็ปลาตองอีกครับ ปลาตอง ตัวงามๆครับพี่น้อง แต่สลัดอ่อนๆเอ้ยมองเครียดอ่ะ70อ่ะ สลัดครับ โอ้ตรงจ้ะ